เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ดูกันด้วยผมวันนี้อยู่ในเกม Fisch กันอีกแล้วนะผมในวันนี้เขาได้อัปเดตมาผมเป็นอัปเดตเล็กๆนะมินิอัปเดตเลยผมตาม patch เลยนะ เริ่มแรกครับผมมี XP คูณสองผมในสัปดาห์นี้นะแล้วก็มีปลาใหม่ผมแปดตัวนะ ที่เกาะใหม่นั่นเองครับผมก็คือแกนลีฟนั่นเองนะแล้วก็มีภารกิจใหม่กัปตันเนปจูนซึ่งน่าจะมาในพรุ่งนี้ผม tomorrow แล้วก็เรือใหม่ skin ใหม่นะผมที่เหลือก็บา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 นะผมของเติมหมดแล้วที่เหลือเป็นพวก skin นะผม เพิ่มเข้ามาแล้วก็ bubble อะไรพวกนี้นะผมก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ patch note ที่เหลือก็แก้ bug ครับผมหมดแล้วนะเอาง่ายคืออัปเดตนี้แหละก็มีแค่ปลาใหม่เพิ่มเข้ามาครับผมมีแค่นี้นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าปลาใหม่ที่เพิ่มเข้ามาที่เกาะแกนลีฟนั้นจะออก mythic ง่ายเปล่าราคาจะแพงหรือเปล่าครับผมแต่ตอนนี้มี XP คูณสองผมน่าจะได้เวลเยอะพอสมควรนะที่เกาะใหม่ครับผม เดี๋ยวเราไปใส่ Code ใหม่กันก่อนนะผมนี่ Code ใหม่กรอกตามผมเลยผมใส่ไปครับผม Code ใหม่เรียบร้อยผมนี่คือ Code ใหม่ในวันนี้นะได้มาพันบาทแล้วก็ได้เหยื่อผมน่าจะเป็นเหยื่อใหม่มั้งผม โอเคเดี๋ยวเราไปที่เกาะแกนลีฟกันนะผมไปที่เดิมแล้วผมออกเรือไปแล้ว นี่ถึงแล้วที่เกาะเดิมไหนที่ตกใหม่ นี่ผมเจอแล้วที่ตกใหม่นี่ผมมันจะเป็นน้ำวนอย่างนี้นะนี่เป็นน้ำวนอย่างนี้ครับผม ผมเปิด fish radar แป๊บมันจะขึ้นเปล่า fish radar fish radar เราอยู่ไหน เออหา fish radar ไม่เจอ <laughs> เยอะเกินนะครับผมนี่ไงเจอแล้ว fish radar เปิดปุ๊บเหมือนจะไม่ขึ้นนะผมว่ามีอะไรนะต้องตกเอาเองครับผมนี่ ตรงน้ำวนตรงนี้ครับผมประมาณรอบๆแถวเนี้ย นี่แถวนี้ครับผมเดี๋ยวลองต้องตกดูนะ ตัวแรก ได้เป็นอุ้ย mythic ออกเลยครับผมตัวแรกลบเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะผมว่าลดเยอะอยู่นะเนี่ย ถือว่าออกง่ายครับผมรอบเดียวก็ออกเลยนะเหมือนรอบที่แล้วเลยผมก่อนนี้ปลาพวก mythic พวก legendary ออกง่ายมากแต่ว่าลด progress เยอะมากครับผมก็จะขึ้นตัวหนึ่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะผมรอก่อน จะได้หรือเปล่า ขึ้นมาหน่อยเหมือนจะมีหลอดไฟข้างบนถนนน่าจะเป็นปลาหลอดไฟนะมีหลอดไฟอยู่ด้านบน ถือว่าดิ้นอยู่นะเนี่ยดิ้นเอาเรื่องอยู่ครับผมแต่ก็ยังไหวอยู่ปลาหลอดเราใหญ่ครับผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ปลาใหม่ราคาเท่าไหร่นี่ผมได้มาแล้วเป็นเจ้าโบยนะครับผมนี่อยู่ตรงนี่ไง ATLANTEANSTORM นี่ผมตัวใหม่นะ เป็นปลา mythic ใหม่ซึ่งปลาใหม่มีทั้งหมดแปดตัวครับผมเดี๋ยวหา legendary อีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยไปเช็คราคากันตอนท้ายคลิปครับผม แล้วก็ต้องหาแบบติด heavenly ด้วย <laughs> จะได้เช็คราคาได้ผมหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผมนี่เป็นปลาหลอดไฟแบบสีม่วงนะครับผมเหมือนปลาโบราณเลย มันเคยมารอบนึงนะตอนนั้นเป็นปลาลับครับผมแต่เป็นแบบน้ำแข็งนะอันนี้เป็นแบบ <laughs> เป็นแบบ storm ในพายุครับผมเผ่าพันธุ์เดียวกันก็บอกไม่รู้แต่มีหลอดไฟเหมือนกัน ตัวธรรมดาออกมาแล้วตัวธรรมดาเป็นไงบ้างปลาตรงนี้ โอ้เป็นตัวเล็กๆจิ๋วๆครับผมเหมือนปลานั้นเลยอะไอปลาที่มัน จะงอยแหลมๆลืมชื่อมาแล้วผมปลากระทงอะไรสักอย่าง เหมือนตรงนี้ยังไม่เจอกล่องเลยผมท่านผู้ชมตกไปประมาณสักพักหนึ่งนะผมก็ยังไม่เจอกล่องเลย สามสี่ รอบแล้ว เหมือนตรงนี้จะไม่มีกล่องมีแต่ปลาผมรอบนี้เออแล้วออกแต่ธรรมดาแล้วผมตอนนี้รอผมได้ legendary ครับผมเดี๋ยวมาเจอกัน เมื่อไหร่จะออก อึ๊บเอ้ยได้แล้วผมนี่ Legendary มาแล้วผมได้มาแล้วลบหกสิบเปอร์เซ็นต์ progress นะผม speed ลบห่างกันไม่เยอะมากครับผมประมาณสิบห้าแต่แถวแค่ปลา Legendary ก็ลดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนจะออกง่ายผมเป็นพวก mythic กับ Legendary นะขนาดผมไม่ได้ใช้ boost ไอ้ luck เลยเลยนะผมออร่าก็ไม่มีออกง่ายเหมือนรอบแรกเลยก่อนนี้ปลา mythic กับ Legendary ออกง่ายผมนี่ได้มาแล้วนะลบหกสิบเปอร์เซ็นต์แต่หลังจากผมตกได้พวก mythic กับพวก Legendary มาบ่อยๆเนี่ยมันไม่ติด Heaven ให้ผมเลยเนี่ยนี่ผมปลา Legendary ในที่ใหม่นะมันไม่ติด Heaven สักตัวเลยผมไม่ชมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่รู้ว่ามัน bug หรืออะไรนะ Heaven เราต้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เหรอโอกาสทำไมมันไม่ติดเลยผมท่านผู้ชมปกติมันติดง่ายนะนี่ไม่ติดสักตัวเลยออกมาอย่างเยอะแล้วนะไม่ติดสักตัวเลยผมเนี่ยออกมาอีกละแล้วก็ไม่ติด Heaven สักตัวเลยติดสถานะอื่นนะผมมันติดสถานะอื่นง่ายมากไอ้พวก silver ไอ้พวก negative อะไรพวกเนี้ยที่มันไม่มีอยู่ใน base อะผมติดง่ายมากเลยส่วนไอ Heaven ของ base นี่ไม่ติดเลย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้จะติดให้ผมหรือเปล่าครับผมติด Heaven หน่อยจะได้เช็คราคาดีๆผมได้ shiny ไปหนึ่งตัวผมเดี๋ยวไปเช็คราคาให้ดูกันหน้าตา shiny จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับผมจะเป็นสีเหลืองๆนะแต่ธรรมดาจะเป็นเอออย่างเงี้ยประมาณสีม่วงๆผมธรรมดาปึ๊บได้เป็นติด Heaven ไหมเออไม่ติดเหมือนเดิมครับผมออกยากว่ะ Heaven เดี๋ยวตกไปสักพักครับผมเดี๋ยวมาเจอกันตอนไม่ติด Heaven สักทีนึงโอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้มาครบทุกตัวเลยนะไอพวก Heaven ของเจ้าโวยแล้วก็ของจู Legendary ครับผม Heaven ได้ครบแล้วเดี๋ยวมาเช็คราคากันนะผมเดี๋ยวจัดให้ดูนะผมได้ Heaven มากี่ตัวไหมเนี่ยเหมือนเมื่อกี้มันขึ้นได้ตัวเดียวใช่ไหมเจ้าโบยเขียนเจ้าโบยไปครับผมเจ้าโบยอ้าว what ทำไมมันติดมาสามตัวผมจำได้ว่าผมติดไอ้ตกได้แค่ตัวเดียวนะหรือมันเพิ่งมาขึ้น <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าผมท่านผู้ชมผมไม่เห็นมันติด Heavenly สักรอบนะที่ผมตกมาเมื่อกี้ผมเช็คตลอดอยู่ดีขึ้นมาติดสองตัวเฉยโอเคผมผมจะเอาตัวที่น้ำหนักที่สุดแล้วกันนะไปวัดราคาร่างธรรมดาแล้วก็ร่าง Heaven แล้วก็ร่าง shiny ครับผมแล้วก็เอา Legend ไปด้วยโอเคผมเดี๋ยวไปเช็คราคากันที่ก่อนแรกมาผมใกล้จะถึงแล้วเลยลูสวิตถึงมูนวูชอยู่ด้านหน้าตอนนี้มีออโรราด้วยครับผม Golden Time เกิดมาไม่สนใจครับผม Golden Time ปล่อยไปตอนนี้เช็คราคาอย่างเดียวมาดูกันว่าจุดใหม่มันจะได้ตังค์ดีไหมแต่ได้เวลเยอะครับผมท่านผู้ชมได้เวลง่ายมากเลยนะที่เกาะใหม่เกาะใหม่น่าจะเป็นที่ฟาร์มเวลที่ดีสุดในตอนนี้ครับผมในเกมน่าจะฟาร์มเวลที่ดีสุดแล้วนี่ผมหน้าตาของเจ้า Legendary ผมลืมให้ดูเป็นอย่างนี้นะเหมือนพญานาคกันที่ติด Heaven เดี๋ยวไปเช็คราคากันนะผมตัวธรรมดาราคากี่บาทครับผมเออแล้วเขาเปลี่ยนใหม่ด้วยครับผมนี่ที่พูดคุยนะผมแชทเปลี่ยนมาดูเรียบง่ายขึ้นแล้วมั้งก็ปุ่มดวงผมอันที่สองนะสองพันนะผมธรรมดานะ Legendary เหมือนจะไม่แพงมากนะเนี่ยแล้วถ้าติดอันนี้อะพวก silver ราคาเท่าไหร่ติด silver Legendary สี่พันห้าผมไม่ได้แพงมากติด Heaven ราคาเท่าไหร่ครับ Legendary ติด Heaven ราคาหมื่นหนึ่งหมื่นสามร้อยก็ไม่ได้แพงนะเนี่ยแล้ว mythic ธรรมดากี่บาท เช็คราคาครับผม ธรรมดาสี่พันอืมก็ไม่ได้แพงมากนะผมว่าไอ้ตรงเดิมแพงกว่าเยอะ อันนี้ล่ะ ติดแบบ shiny ผมมีตัวสีเหลืองห้าพันนะ mythic ติด shiny ราคาห้าพัน heaven ราคาเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้ legend หมื่นหนึ่งอันนี้ราคาสองหมื่นโอ้ราคาเหมือนจะไม่ได้เวอร์มากผมแต่มันออกง่ายมากเลยนะพวก mythic legendary ผมการันตีออกเลย เพราะตอนนั้นไม่มีกล่องเลยครับผม ก็มาที่ผมราคาก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าได้เวลง่ายครับผมฟาร์มเวลง่ายมากเลยเวลขึ้นรัวๆผมเพราะออก mythic ง่ายมากนะ มันว่าที่เก่านั้นฟาร์มตังได้ดีกว่าผมที่เกาะเดียวกันนะแต่คนละที่เฉยๆครับผม ที่เก่ามันได้ตังง่ายกว่านะแต่ว่าเรื่องเวลนี่ผมให้ตรงนี้เดียวกันนะผมเพราะว่ามันออก mythic ง่ายกว่าอีกที่หนึ่งนะ ตรงเหมือนเออจุดฟาร์มปลาใหม่นี้จะเป็นจุดฟาร์มเวลมากกว่าผมก็ประมาณนี้ครับผม ที่วันนี้ขายไปให้หมดแล้วขายหมดคลังเลยด้วยกัน ผมตั้งค่าเป็นขาย mythic ก่อนมาดูกันผมจะได้กี่บาทตกไปเมื่อกี้สดๆร้อนๆ เปิดขาย mythic แล้วก็ปลาธรรมดาไปด้วยมา ไหนลองซิได้กี่บาทปึ๊บตกไม่ถึงชั่วโมงครับผมประมาณยี่สิบนาที ได้มาแสนเจ็ดก็กลางๆผมไม่ได้เยอะมาก โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมเป็นอัปเดตเล็กๆนะขอบคุณที่ดูครับผมฝากคนกดติดตามกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ผมด้วยผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมตอนนี้ไปแล้วผม bye เจอปืนนะผมไปละ